ไปดูลุงเป็นอินเตอร์เดีย
ตอนนี้ป้าแตนนี่ครับป้าแตนแต่งหรือยัง
คือได้ละ
ทีนี้จะร้องเพลงได้ไหมนี่
เพลงอะไรลุงพล
โอ้เพลงโฮมมาลุลี
ฮะ
เพลงโฮมมาลุลี
ของมาเลย ของแฟนมาแล้ว ของแฟนบุกมาแล้ว
ทีนี้บอกไว้ก่อนนะนี่คือการแสดง ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงต้องอยู่นี่
โอ้ใส่กระโปรงเลย
ต้องใส่เองแล้วแหละ
<laughs>
ให้ลุงจิมมี่เรื่องจริง ตายแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะ คำเตือนนะคำเตือนคลิปนี้อย่าเอาไปให้มนโอมดูนะ แล้วมนกับโอมจะจำไม่ได้ โดยเฉพาะโอมนะอย่าให้ดูเด็ดขาด
เพลงอะไร
โอมจะบอกว่าพ่อเป็นอย่างนี้แหละ
เพลง
ให้ทำอะไรก็ทำ
เพลงอะไร
เพลง คมมะลุรีครับ
ลองร้องให้ฟังหน่อย
ใต้ลมมาลุลี
ทีนี้ยังไม่เคยร้องเลย
ใต้ลมมาลุลี
ทีนี้ต้องให้เจ้าต้นตำรับเขา คุณแม่จินตนา
ร้องไห้มาเยอะแล้ว
แม่จินตนามงคล นะ
ใส่ได้
หนิงดูหนิงดู
แห่งคือ
ชอบหนิงชอบ
บอสนาทีแห่งคือ
โอ้มันจะอ่าน ไหนใครอ่านได้บ้าง
ต่อยก่อนต่อยก่อน
ไปถ่ายป้าแตน
ยูเบอร์ยูเบอร์ลงตื่นหน่อยลงตื่นหน่อย
ไม่ร่วมกันไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเราจะอ่านได้ไงอย่างนี้เนี่ย ไม่แต่งเหรอ เขามาให้ใครแต่งบ้างอ่ะ โอ้ย
โอ้ย นี่
ลุงหว่างเปลี่ยนไป
ไม่ แม่จินตนาบอกว่าต้องมีพี่นาทีมีคลิปแล้วใครอ่ะทำไมเราไม่แต่งกันอ่ะ
ลุงจิม
จิมมี่มีลำไม่รู้จะลำเท่าไหร่
นี่ลุงวางเป็นไง
นะคะลุง ก็จำไม่ได้เลยนะคะ
อีนี้จะออกแขกก่อน เอ๊ะออกแขกเขาออกยังไงอะ
ไม่รู้จะ
เอ เด สลา
อะไรนะแม่แบบนั้นนะ
โอเอยังก่อนโอโล
เลละ
ลาลา
ที่ว่าแขกเขาออกแขกก่อนที่จะเล่นลิเกน่ะ
เอาดูมาไทยบ้าน
หนิงชอบหนิงชอบ
ใส่ชุดแล้วแต่แบบว่ายังไงก่อน
ทีนี้แก้ผ้าเลย
นี่แกผ้าเลยพี่
แกไม่ไล่แกไม่ไล่ ลุงใส่แขกไปเป็นกำลังใจให้ป้า
เดี๋ยวนะ ทีมก็มา
กลับไปเลยกลับไปเลย ให้กำลังใจป้าหน่อยให้กำลังใจป้าหน่อย จูจุ๊บ จูจุ๊บ
ชุดนี้นะครับจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะถึง
มีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อน
ตอนนี้ลุงป้าลงสนามพร้อมตัวตึง
ลุงไทยบ้านนอก ระวังเลยระวัง ลุงไทยบ้านนอกเป็นไป
ลุงป้าลงสนามพร้อมกับตัวตึงของจำปาดงเรา
อืม
นะครับป้าแตนกำลังโชว์
<laughs>
ลีลา The show must go on ครับไม่มีเพลงก็รำต่อได้ นี่คือความตั้งใจที่มีต่อองค์หลวงปู่ปาริจิตจริงๆนะครับดูครับเพลงขอพรหลวงปู่ปาริจิตนาคราช ไม่รู้ว่าเกิดเหตุขัดข้องบางประการหรือมีเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่แต่ป้าแตนยังคงร่ายรำต่อไปนะครับตามสเต็ปที่
ได้เหรอเนี่ย
นางรำเตรียมตัวมาแล้ว
อืม
ได้เหรอ รู้จังหวะแล้วเนี่ย
ไฟฟ้าดับปะ
ลำโพงเล็กมีเปล่าให้คนหน่อย
อืม
ป้าก็รำได้แล้วเนี่ย
นี่คือนางรำที่มีเสียงเพลงอยู่ในจิตใจไม่ต้องเปิดก็สามารถรำเองได้นะครับ
ไฟดับ
ป้าแตนของเรา
ไม่ขอเรียกนะคะเลยนะ
ไฟดับตอนนี้ไฟดับบอกว่าเอาลำโพงเล็กมาเปิด
พูดลงพร้อมกันด้วยนะ
ครับไม่น่าเชื่อ
ลงพร้อมกันด้วยนะที่ป้าแตน
หลวงปู่ปาริจิตหรือเปล่านะฮะจะทดสอบป้าแตนว่า
อืม จะลำได้ไหม
ไม่มีเพลงหรือเปล่านี่
ป้ามาแล้วไฟดับเลย
โอ้โห
น้ำไหลไฟดับ
นะ
ว่าเป็น
ผมก็ไปตามเพื่อนละค่ะเนี่ย
หนึ่ง
งานจบแล้ววะ ไหวแล้วไหวแล้ว
ไม่เห็นแล้วมาแล้วไฟดับเลย
<laughs> โอเค